Ah uh -oh. seama bin mit sau tentang krime bar ko rasa Sennaan tanah hitam mauwidina cita wamudinto tantetes jasa bahwa teh saya memangngkalan Mar direrekama bio cita ปนาลวัตมะกามตาทยาขังมันเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินตัวตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังคติมาตพัวตังทาวัคิจากธรรมสันนวาสุทารุนันตังเมตัมปุเส เกวิตินาจิตวามุนินทวตันเตจะสาปวตุเตชยมังพลานิอุ อิตาคาธรรมติหาทัสุทารุณันตังทวันติโยชนปทถังภูริมาละวันตังอิทธิภิสังกตมโนทิตวานมุนินโทตานเตชะสาภาวตุเตชะยมังคลานิกาตวานาคาตมุตตะรังหิวขาพินิยาจินจายาท ตวตวัจนาจัณฑกายยามาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโต ตัตันเตจะสาปวัตุเตชัยยมังคลานิสัจจงวิหายามติสัจจะกวาทะเกตุงวาตาบิโรติตมะนังอะหิอันทะพัตังปัญญาปฏิปปัจริโตชิตวามุนินตัวตันเตจะสาปวัตุเต ยมังคลานินันตัวปันันตปุจการวิพุทั a g ห a ติิมป p ต a t t e nathe r a เ u s h a ม e ปยันตัวอิตัวปเทสวิินาชิตตวามูลินตัวตันเตจะสาวตุเตจะยมังคลานิตัวกาหติติปุชเนณสุธาทหาธง พรหมมังวิสุทธิชุติมีธิปกาพิธานังยาณากเตนวิตินาชิตาวาโมนทัวตันเตจะสามปวตุเตชยมังคลานิเอตาปิปุวเตชยมังคลานิตกาทาโยวาจะโนทินาทิเนสรรเตมาตันเตหิตวานเน วิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอธิคามัยยนารวสปาญโยมหากาลุนิโกนาโถอิตายสาปปานินางโกเรตวาปารมีสัพพาปตัวสัมภ ทิมวัตมังเทเทนะสจวัเชนอะหัวตุเตชยามังคลานชยานตัวปวติยามวเลสักยานังนันทิวาตโนเอวันตวังวิเชโยหหิเชยาสุชยามังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทะวิโขคะเลอ ิเสเกสะปะพัวทานางอาคาปโตปะโมตติสุนาคาตังสุมังกลังสุปาปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหตัวจะสุยธัมพระมจาริสุปัทถคีนางกายกรรมังวาจากรรมังปัตคีนางปัตคีนางมโนกร ना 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 दे पथाखिना पथाखिनानि कृतवान् नरपान्दा ते पथाखिले